ทุกคนขย่างขย่างเนื้อให้พ่อใหญ่นะคะ ใส่หลายคน <laughs> นี่ค่ะเนื้อสองตอน ฮ้อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเสื้อแขนสั้นก่อน <laughs> วันนี้ค่อยค่อยว่ากินน้ำพะไยค่ะทุกคนค่ะ ค่อยกินอ่ะ ทอดมันนะคะค่อยอุ่นทอดมัน เมื่อนี้ข่อยไข่ค่ะทุกคนพ่อใหญ่กับปวดหัวเข่า หัวเข่าแล้วบวมคัก ทุกคนเบิ่งอาหารข่อย มื้อนี้กินแค่นี้ละค่ะ พ่อใหญ่เดี๋ยวให้เราลงมากินที่หลังนะคะทุกคน เราน่ะปวดเข่าแล้วลุกยาก สิได้ไปภาคเหนือบ่ <laughs> ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันทักทายกันก่อนนอนนะคะ ก่อนอื่นข้อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกว่าว่าจะทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักส่งกำลังใจมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ทุกคนเป็นอย่างไรคะสำบายดีหรือเปล่าวันนี้หิมะก็ตกเบิดมื้อเลยค่ะทุกคนก็ทรงจะหนาพร้อมนะคะ แล้วเช้านี้ก็ ถนนลื่นมากค่ะ อ่าเพราะเมื่อวานนี้น่ะหิมะเป็นหิมะเปียก อ่าเพราะหิมะหยุดตกอุณหภูมิน่ะก็ติดลบอยู่แล้วมันก็อ่าเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคนนั่นแหละ ก็เลยเฮ็ดให้อ่าถนนลื่นนะคะแล้วตอนนี้ขณะนี้หิมะก็ยังตกอยู่ค่ะทุกคนวันนึงหันไป อ่าขนฟืนก็ ก็หิมะก็ตกปล่อยๆนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้หนักตกหนักแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่ง ก็บ่แม่นตกหนักดอกค่ะตกปรอยๆนั่นแหละแต่ว่า อ่าแห้งทรงอ่า แบบว่าเป็นผุยน่ะค่ะทุกคน เอาล่ะค่ะ ปะค่ะเราเข้าไปในบ้าน มื้อนี้ข้อยก็มีอาการไข้นะคะทุกคน ข้อยก็เลยเลิกงานมาแต่บ่ายสองเพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาน่ะส่งข้อความหาข้อยว่า เลาน่ะลุกบ่ได้นะคะเลาปวดหัวเข่าหัวเข่าเลาน่ะไข้บวมนะคะ อ่าอาจจะเป็นอ่ามีน้ำในหัวเข่านั่นล่ะค่ะข้อยว่า นั่นแหละแล้วเลาเคยไปหาหมอหมอแนะนำให้เลาน่ะอ่าผ่าตัดนะคะ อ่าแต่ว่าเลาหั้นบ่อยากเฮ็ดเพราะว่าต้องใช้เวลาฟักฟื้นน่ะนานนะคะหมู่เลาคนหนึ่งที่ผ่าหัวเข่าสองปีแล้วนะก็ยังยังปวดอยู่นะคะทุกคนคือมันก็แล้วแต่คนนะคะบางคนผ่าแล้วก็ย่างได้ได้ปกติบางคนผ่าแล้วก็ยังอ่าปวดยังอ่าใส่ไม้เท้าอยู่จั่งซี้นะคะทุกคนนั่นแหละเราก็เลยบ่อยากผ่า นะคะแล้วมื้อนี้ข้อยก็ไข้พร้อม ไข้คิงฮ้อนนะคะทุกคนคิงฮ้อนคือเด็กน้อยนี่แหละ <laughs> ข้อยก็เลยบอกเพื่อนที่ทำงานว่าข้อยอยากกลับบ้านก่อนนะคะ แล้วมาปวดเมื่อวานนี่แหละค่ะที่เราไป อ่าไถหิมะนะคะแล้วเราก็ขนฟืน อ่ หลายเที่ยวแล้วก็เราก็ใส่แต่ถุงหนักๆนะคะเราบ่ใส่ถุงน้อยๆข่อยใส่ถุงน้อยๆนี่ก็ก็หนักเติบได้ขนาดถุงน้อยแต่เราเราใส่ถุงใหญ่นะคะทุกคนนั่นแหละ ก็เลยหนัก นี่แหละค่ะมื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องอาการอ่าป่วยไข้ของสองตายายนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะอยู่กันสองคนกับป่วยกับไข้ทั้งสองคนนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่ไข้เลายังปวด อ่าแต่มื้อวานนี่น่ะเลามีอาการอ่าเป็นหวัดแล้วก็โตร้อนอยู่เด้อค่ะเพราะว่าเลาน่ะไปกวาดอ่าหิมะแล้วเลาก็ตากหิมะนะคะทุกคนนั่นแหละ ค่ะมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย